นี่ก็สวัสดีครับมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะมาเป็นตัวแคปกันบ้างนะ ตัวแคปก็โดยรวมก็เหมือนกันนะกับตัวตอนเดียวนะ ก็ดูภาพรวมก็จะเหมือนกันนะครับนี่เป็นสีขาวนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ก็จะรีบนิดนึงนะเพราะว่ารถเรามาแล้วนะครับ นี่ครับ รถของนายหัวใหญ่มาแล้วไม่ใช่รถผมนะก็ต้องย้ำไว้ก่อนว่าไม่ใช่รถผมนะรถนายหัว เอ้ามาดูแคป S ก่อนนะครับ 1.9 ตัวนี้จะมีเครื่อง 3,000 ให้เลือกด้วยนะแม่เจ้ามันจะแรงไปไหนนะเครื่อง 3,000 โดยรวมก็ล้อ 15 ล้อขอบ 15 นะครับ กระบะอะไรก็ประมาณนี้ ก็จะแคบน้อยลงกว่าแคบเท่ากันนะครับแต่ว่าความยาวก็จะลดลงนะเพราะมันเป็นแคบ นะ ไฟท้ายอะไรก็เหมือนกับตัวตอนเดียวเลย ก็เหมือนกันกับตอนเดียวนะล้อก็15เหมือนกันแหนบก็ไปดูแหนบกันบ้างครับ นี่ข้อแตกต่างแม่เจ้าดูเจอแล้วนะครับ แหนบ5แผ่นนะตัวแคป แคปนี่แหนบหน้า5แผ่นนะแหนบบรรทุก5แผ่นเลยไม่ใช่ครับแหนบนะ ตัวตอนเดียวตัวนี้6แผ่นนะ เอาเขาสิ6แผ่นเลยนะ แม่เจ้า เนี่ยข้อแตกต่างช่วงล่างหลังนะด้านหน้าก็ปีกนกทั่วไป โช้คอัพสปริงทั่วไปเลยรถ ดูภายในดีกว่าว่าจะเป็นไงนะ นี่ครับก็ภายในก็เหมือนกันเลยกับตอนเดียวนะครับ นี่ผ้าเป็นแบบผ้านะไม่โอเคนะตรงนี้พลาสติก มี สวิตช์ปลดล็อก กระจกออโต้ บานเดียวนะครับ ล็อกกระจกปรับกระจกก็ถือว่าโอเค ภายในแทบจะไม่ต่างกับตัวตอนเดียวเลยครับต่างกันตรงที่มีคอนโซลนะคอนโซล นะครับคอนโซล มีไฟ ตรงนี้ไม่มีนะจะย้ายไปอยู่ตรงนี้แทนไฟในห้องโดยสารนะครับ กระจกก็ไม่ตัดแสง ตัดไม่ได้นะไม่มีตัวโยก คือว่าไม่โอเคนะ ไปดูภายในแคปกันว่าจะเป็นไง นะครับเรามาดูฝั่งนี้ครับให้โชเฟอร์วิจารณ์หน่อยว่าเป็นไงนะดูแคปนะดูกับตอนเดียวอันไหนนั่งสบายกว่านะครับ แล้วแคปก็นั่งสบายอยู่แล้วนะ
ก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันนะ
มันต่ำอะเบาะมันต่ำ
ด้านหน้า เบาะมันกดต่ำอ่ะ
อยู่แล้วเราขามันดู
ปรับพวงมาลัยได้นะสูงต่ำลองดูครับ
ไม่ใช่เบาะ
เบาะมันต่ำ
เออ เบาะมันต่ำ
ก็ดูแล้วแต่โชเฟอร์นะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเอาลองนั่งในแคปดูแล้วเป็นไงลองนั่งบริเวณที่ตัวเองขับแล้วก็ไปนั่งข้างแคปครับว่าจะเป็นมันแคบไหมครับลองให้เพื่อน ผู้ชมได้รับชมมัน ไม่ต่างอะไรมากออปชั่นภายในตัวแคปกับตัวตอนเดียวนะ แคปก็จะเปิดได้ประมาณนี้นี่เราจะนั่งแบบไม่มีเบาะนะ มันจะนั่งได้ไหมนี่ตำแหน่งโชเฟอร์ขับใช่ไหมครับ ตัวเขาสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
180ครับ
180นะครับ
180 179
180กับ179 179นะครับนี่ดู ก็บนหัวก็ ยังเหลือนะแต่ว่าขานี่ก็ตำแหน่งที่เขาขับเลย ก็ติดนะ ก็ถือว่าสบายสบายไหม
น่าสบายถ้านั่งนาน
ไม่น่าจะสบายนะครับถ้านั่งนานๆ ก็รถแคปก็ไม่ค่อยได้สัมผัสเลยนะผมส่วนมากก็จะสี่ประตู นะ
นั่งนานๆก็ไม่น่าจะสบาย
ไม่สบายนะโอเคก็ถือนั่งได้นะ
สำหรับคนตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวเล็กๆนะสูงไม่เกิน175อะไรประมาณนั้นนะ ก็โอเค แคปมันก็เปิดได้ประมาณนี้ แคปมันเปิดได้น้อยนะแปลกๆอยู่ ก็ถือว่า ใช้ได้ภายในสวยงาม มีช่องจ่ายไฟนะ เหมือนกันเลยกับตัวตอนเดียวนะเพิ่มเติมก็คือมีคอนโซลพวกนี้นะ ก็จะไม่มีอะไรมาก นี่รุ่นนี้ทางเซลล์บอกว่าขายได้ดีมากเลย นะตัว Cab S Cab S นะครับตัวนี้ Space Cab S มีเครื่อง 3,000 ให้เลือกด้วยนะ นี่น่าจะเป็น 1,900 นะเครื่อง 3,000 ก็จะเพิ่มประมาณ 30,000 นิดๆมันแล้วแต่สีด้วยนะสีบางสีไม่เท่านะครับ แต่เราสายบรรทุกนี่ก็ต้องมาดูแหนบนะ นี่แหนบ5นะครับนี่อีกครั้งหนึ่งแคปเนี่ยแหนบ5แผ่นนะครับ แต่ถ้าตัวตอนเดียว แหนบ6แผ่นเอากระเป๋าเลย โอเคแต่ประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้สีขาว ตัวนู้นคลิปแรกก็จะเป็นสีเงิน ผมชอบสีเงินมากกว่านะ ก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกระบะนิดนึง นี่มาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับก็จะรวมไปเลยในตอนเดียว 1.9 นะแล้วก็แคป 1.9 นะเพราะมันเหมือนกันนะเครื่อง 1,900 หน้าตาเหมือนกันเลยหน้าตาแบบนี้นะเครื่องยนต์ 1.9 Gen 2 Gen 2 นะครับหน้าตาประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเอา ประมาณนี้กันนะครับดูเอานะว่าแตกต่างตรงไหนนะผมก็ไม่เคยใช้นะเครื่อง 1.9 นะ จะประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม